สวัสดีค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะอาจารย์ดูแบบไทยใต้คลิปมีให้เช็คค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นความรักเดือนธันวาคมนะคะในหัวข้อที่ว่าข่าวดีที่สุด ที่คุณจะได้รับก่อนถึงปีใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยเนาะความรักของคุณในเดือนนี้นะคะ มันจะมีข่าวดีที่สุดยังไงบ้างอันดับแรกเดี๋ยวขอดูจิตดูใจคุณก่อนนะชาวธาตุลม คือต้องบอกว่าตัวคุณเองอ่ะพราวเสน่ห์มากๆนะพร้อมที่จะมีความรักแล้วตัวคุณเองนะคะต้องบอกก่อนว่า โดยพื้นดวงแล้วนะคะเป็นคนที่ณเวลานี้คุณมีเสน่ห์มาก นะคะแล้วก็อยู่ในโหมดที่ตื่นรู้แล้วนะคะหลายคนหลายท่านเนี่ยนะคะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็มีความสุขกับการอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ต้องบอกก่อนว่าลึกๆในใจของคุณก็ต้องการคนรักที่ดีความรักที่ดีหรือการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันอบอุ่นมันมั่นคง แต่ลึกๆในใจคุณก็ยังมีความกังวลกลัวตัวเองจะผิดหวัง แล้วก็ยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆหรือความทรงจำเก่าๆหรือคนเก่าๆบางคน บางพลังงานหวนคืนกลับเข้ามา บางคนบางท่านชาวธาตุลมก็อาจจะดูดวงได้อ่านไพ่ได้หรือแม้กระทั่งว่าไปปรึกษาผู้รู้หมอดูนะคะประจำตัวคุณหรือเป็นหมอดูคู่บุญของคุณ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกเลยว่าในพื้นดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามาแล้วมีโอกาสที่จะสมหวังแต่คุณต้อง ปล่อยวางเรื่องราวเก่าๆหรือแม้กระทั่งว่าถ้ามีคนเก่าๆที่เป็นพิษเป็น toxic ในชีวิตเข้ามา คุณจะต้องหลีกเลี่ยงให้เป็นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่า ตัวคุณเองนะคะจะได้เรียนรู้หรือได้เผชิญอะไรนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ตัวคุณเองภารกิจงานเยอะค่ะ งานเยอะแล้วก็เรื่องเรียนเรื่องงานเนี่ยแน่นรัดตัวไปหมดจนบางคนบางท่านเนี่ยลึกๆอยากมีความรักที่ดีเนาะถูกไหมแต่ว่าด้วยภารกิจความเครียดความเหนื่อยนะคะมันเลยทำให้คุณคิดหลายเรื่องหลายอย่างก็เลยไม่ได้ค่อยจะโฟกัสเรื่องความรักสักเท่าไหร่แต่ ในเมื่อคุณไม่โฟกัสความรักสักเท่าไหร่แต่ความรักต้องการคุณค่ะ ความรักโฟกัสมาที่คุณนะแสงส่องมาที่คุณ คุณมีความโดดเด่นยิ่งคุณยุ่งคุณงานเยอะมากเท่าไหร่ นะคะหรืออะไรก็ตามเนี่ยเสน่ห์คุณยิ่งมา คนที่เห็นในพฤติกรรมของคุณในความสามารถความรู้ความเก่งหรือการแสดงออกอะไรของคุณก็ตามที่มีภาวะเป็นผู้นำได้ represent งานได้แสดงออกได้ขึ้นเวทีหรือได้ ทำอะไรก็ตามที่มันเป็นผลงานของคุณน่ะ ความเป็นผู้นำของคุณน่ะมันฉายแสงออกมาเยอะมากตัวเองอาจจะคิดว่าตัวเองเครียดเหนื่อยจะตายหน้ามันจะแย่อยู่แล้วแต่ไม่ใช่ มีคนแอบมองแอบชอบชื่นชมคุณอยู่คุณเป็น The Empress ของเขา ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตาม ยิ่งคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองทำอะไรด้วยตัวเองมาสักพักหนึ่ง หรือเป็นที่พึ่งพิงของเพื่อนของครอบครัวของอะไรก็ตาม หรือเป็นตัวของตัวเองเป็นผู้นำอ่ะ คุณยิ่งโดดเด่น ความรักยิ่งต้องการคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแล้วนะว่า คนที่เป็นข่าวดีที่สุดของคุณเนี่ยเขามีลักษณะยังไงนะคะ ตัวคุณเองรู้ตัวหรือเปล่าไม่รู้ แต่ต้องบอกว่าเดือนนี้คุณฮอตมากนะ ยิ่งคุณงานยุ่ง ยิ่งคุณภารกิจเยอะอะเนี่ยเห็นไหมคะ ราชาไม้มาแล้ว อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ที่โดดเด่นนะคะ ที่ตามมาก็จะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม แล้วก็เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนปะปลาย แต่โดดเด่นที่ชาวธาตุไฟ ทีนี้ว่าคนคนนี้ ส่องมองคุณอยู่นานแล้วไม่แน่ใจลังเล อาจจะเป็นคนที่เคยมีประเด็นกับคุณในอดีตก็ได้ นะคะ แล้วก็มีการบล็อกกันไป อาจจะเป็นเขาเคยบล็อกคุณเพราะเข้าใจกันผิดหรือไม่สบายใจกันบางอย่าง หรือเป็นคนที่คุณบล็อกหรือลืมไปแล้ว หรือคิดว่าคงไม่ได้ติดต่อกันแล้ว หรือเป็นคนในที่ทำงานที่คิดว่าไม่น่าจะมาเปิดใจ มารักมาชอบ คนคนนี้มีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการได้ แล้วก็เป็นผู้บริหารระดับสูงได้ นะคะ ตอนนี้คนคนนี้ตกหลุมรักและหลงเสน่ห์คุณ เพียงแต่ว่ารอเวลาที่จะมาพูด คนคนนี้มีแนวโน้มที่อาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อน อายุอาจจะเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็เป็นไปได้นะคะ หรือถ้าอายุไม่ได้เยอะมาก แต่เขาก็เคยผ่านการมีความรักมา อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น มีความสุข ทีเนี้ยตัวเขาเองอาจจะผิดหวังความรักอะไรก็แล้วแต่ใดๆนะคะ หรือกับคุณเองก็อาจจะไม่เคยได้สมหวังกันในอดีต ทีเนี้ยในเดือนนี้จะมีการ พยายามติดต่อเข้ามา ถ้ามีการบล็อกกัน ถ้าคุณบล็อกคนคนนี้ นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนคนนี้พยายามที่จะส่อง พยายามที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ อยากมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ อยากมาเป็นความรัก เป็นครอบครัว เป็นเติมเต็ม เป็นไปได้ว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณเองอะค่ะ อาจจะเคยดีคนคนนี้มากๆ support เขาดีกับเขามากๆนะคะ แล้วคนคนนี้อยากจะกลับมา แต่ทีเนี้ยดูแล้วเขามีแต่ดาบ เหมือนชีวิตเขามันมีอุปสรรค พลังงานด้านบวกเขาก็มีนะคะ แต่มันอาจจะไม่เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองดูว่า ถ้าถามว่าคนนี้ดีที่สุดไหม อาจารย์ขอดูเพิ่มให้อีกนิดนึงนะ ว่านอกจากคนนี้มันจะมีใครอีกไหม เพราะตัวคนเองเป็นคนที่พราวเสน่ห์ แล้วก็มีความสามารถโดดเด่นนะคะ มีที่แอบซ่อนอยู่ก็เยอะอยู่พอสมควร มีค่ะ มีโอกาสเป็นชาว เป็นชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรที่โดดเด่น เป็นชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภ แล้วก็มีคนที่เกิดวันจันทร์แล้วก็มีชาวธาตุไฟธาตุดินนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีตามที่บอกราศีลัคนาก็จะเป็น มังกรพฤษภที่โดดเด่นเข้ามา มีคนแอบชอบคุณอยู่เป็นอาจจะมีตำแหน่งที่สูงหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นในสื่อออนไลน์ได้ อาจจะเป็นระดับผู้บริหารครูบาอาจารย์ผู้รู้นะคะคนที่มีคนนับหน้าถือตา กำลังแอบชอบแอบมองคนอยู่อาจารย์ว่ามีเยอะคนนะแต่การมีเยอะคนเนี่ยมันจะทำให้คุณปั่นป่วนนิดนึงตรงที่ว่า มันหลายตัวละครมันมากหน้าหลายตาถามว่ามันเป็นข่าวดีที่สุดไหมเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าท้ายที่สุดแล้วข่าวดีที่สุดของคุณมันคืออะไรกันแน่แต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์เห็นว่าดีที่สุดก็คือตัวคุณเองคุณเป็นคนที่ตื่นรู้เข้าถึงหลักสัจธรรมอาจจะมีพลังจิตพลังใจที่แน่นหนาเข้มแข็งมันก็เลยทำให้คุณมีเสน่ห์มากแต่ในความเป็นมนุษย์คุณอาจจะต้องแก้ปัญหาเรื่องของการเรียนการงานเนาะหรือเรื่องคนที่เข้ามา ทีนี้อาจารย์ขอดูการ take action ของคนที่โดดเด่นที่ใช่คู่ของคุณจริงๆนะว่าเขาจะเข้ามาแบบไหนยังไงนะคะ เข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือมาขอความช่วยเหลือหรือมาดิวงานมาปรึกษาหารือกับคุณก็ได้ภารกิจการงานโอกาสงานดีๆใหญ่ๆนำพาเข้ามา มาแล้วเป็นยังไงคะมาแล้วไม่ไปค่ะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจการเงิน financial หุ้นการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นายแบงค์ นะคะหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ budget งบประมาณหรือถ้าอยู่ในบริษัทก็อาจจะเป็น HR ที่ทำเรื่องเงินหรือฝ่ายบัญชีฝ่ายอะไรก็ได้นึกออกไหมคะ คนนี้จะเป็นคนที่ใช่คืออะไรใครก็ตามที่เข้ามาในเดือนนี้แล้วคุณได้ดิวงาน แล้วเขาเองมีความเอื้อเฟื้อคุณให้คำปรึกษาคุณที่ดียกตัวอย่างเช่นสมมติคุณไปติดต่อแบงค์ แล้วมี นายแบงค์หรือผู้บริหารอะไรก็ตาม หรือคนที่ดูแล account ของคุณให้คำแนะนำคุณด้วยความจริงใจนะคะแนะนำคุณในเรื่องของการลงทุนการซื้อหุ้นการอะไรก็ไม่รู้แหละนะคะทั้งหลายทั้งปวงในธุรกรรมธุรกิจเหล่านั้นก็ถือว่าดีหรือคุณไปติดต่อ ไปจะไปดูบ้านไปซื้อคอนโดแล้วเซลล์ขายคอนโดหรือเจ้าของโครงการหรือผู้จัดการโครงการอะไรก็ได้เขามีความจริงใจกับคุณพูดจาดีกับคุณหรืออะไรก็ตามแต่ต้องเป็นคนโสดนะเพราะแนวโน้มต้องเป็นคนโสดนะคะโสดไม่หรือเป็น single mom single dad ที่ถูกต้องทุกอย่าง ถึงจะเข้าเกณฑ์ โอกาสต่างๆที่ดีๆใหญ่ๆจะพาเข้ามาแล้วคนคนนี้จะ support คุณในเรื่องของภารกิจที่ไปติดต่อไปดีลอันนี้คือยกตัวอย่างนะบางคนบางท่านอาจจะมีธุรกิจอะไรหรือการไปเรียนการไปติดต่ออะไรที่มากกว่านี้นะคะจะทำให้คุณรู้สึกเย็นใจสบายใจคนคนนี้จะเป็นคนที่มีแรง active กับคุณมากเขาไม่เคยปล่อยปละละเลยเรื่องราวของคุณถ้ามาดีลกันมาติดต่อกันในเรื่องภารกิจก่อนนะอันนี้เอาเรื่องของการ take action ก่อนนะเขาจะสนใจเรื่องของคุณเขาจะหาโอกาสสร้างโอกาสดีๆให้กับคุณเขาจะให้คุณเป็น priority อันดับหนึ่ง คือเดิมเขาก็มี priority ของเขาในชีวิตของเขาคือเรื่องงาน ทีนี้คุณมาปุ๊บ คุณก็ซ้อน priority ของเขาเลยขึ้นอันดับหนึ่งเลย เขาจะให้เรื่องของคุณเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าคุณไปติดภารกิจเรื่องงาน เรื่องความรู้องค์ความรู้ต่างๆ เขาก็จะให้หาข้อมูลให้คุณนะคะ ซึ่งดีมากๆ ซึ่งเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คุณ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าส่งเสริมกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูเรื่องของ ความ คำพูดความในใจของคนคนนี้นะคะ ดูให้ดีๆนะคะ มันจะมีคนเข้ามาเยอะค่ะทั้งเก่า ทั้งปัจจุบันทั้งใหม่ แต่ถ้าใครมีคนที่ดูใจกันอยู่แล้ว นั่นหมายความว่า คนที่คุณดิวอยู่คบหาอยู่หรือเล็งกันอยู่หรือหมายใจหมายปองกันอยู่เนี่ย นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะพัฒนาขึ้นคนคนนั้นจะปรับตัวเข้าหาคุณมากขึ้น แล้วจะไม่ไปไหนจากคุณคือไม่เจ้าชู้เอาง่ายๆนะคะ แต่ถ้าประเภทที่แบบว่าเช็คเรตติ้งนะคะ แพรวๆเฟี้ยวฟ้าวไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ที่ตรงของคุณ เพราะของคุณต้องได้คนดีมีคุณธรรม มีศีลธรรม ไม่ใช่เฉพาะอาชีพ แต่หมายถึงจิตใจจิตวิญญาณของเขาด้วย ไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนหรือก็ตาม คุณจะได้คนไม่เจ้าชู้ที่เป็นคนที่ดีที่สุดของคุณ แล้วให้เกียรติคุณเคียงข้างคุณนะคะ คุณปรึกษาอะไร ชักชวนไปทำอะไร ร้องขออะไร คนคนนี้จะให้คุณทุกอย่าง ตามเวลาตามหน้าที่ที่เขาทำได้ ถ้าเขาว่างหรือเขาสะดวกเขาจะรีบทำให้นะคะ ทีนี้ความในใจของคนคนนี้ต้องบอกว่าเขามีคุณอยู่เต็มหัวใจ เขารักคุณ เขาอาจจะ พูดไม่หมดในความรักทั้งหมดที่เขามีให้กับคุณ แต่บอกว่าคนคนนี้จะพยายามทำทุกอย่างอยู่ในชีวิตของคุณ เป็นความสุขของคุณ คุณต้องการอะไร คุณอยากได้อะไรนะคะ เขาบอกเลยว่าเขาจะทำให้ เขาอาจจะบางคนก็อาจจะมีแฟนอายุน้อย หรือมีคนมาจีบอายุน้อย หรือตำแหน่งน้อยกว่า หรืออายุแค่อายุดีกว่า แต่อายุก็ไม่ต้องนับก็ได้ เพราะคนเราสมัยนี้ฉลาดเก่ง ถูกไหมคะ ความรักมันไม่ได้นับอายุไง ทีเนี้ยอายุอาจจะต่างกันหรือสลับกันก็ได้ แต่คนคนนี้จะเป็นคนที่มีความเพียรพยายาม ที่จะเป็นความสุขของคุณ ที่จะมาเติมเต็มให้กับคุณ แล้วก็การคบหาอันนี้ถามว่าเป็นเนื้อคู่ คำว่าดีที่สุดคือเนื้อคู่ คู่มิตร คู่บุญ คู่บารมี คู่สร้าง คู่สม คู่เกื้อหนุนเกื้อกูล คู่ทุกอย่าง แต่คุณต้องเลือกให้ถูกคน เพราะในเดือนนี้คนเก่าๆอาจจะเวียนมา หรือถ้าคุณอธิษฐานจิตดีๆ ภาวนาดีๆ ใครที่ไม่ใช่ ใครที่บุญไม่เสมอศีลไม่เสมอเขาออกไปให้หมดทุกคน แล้วให้เปิดช่องบุญให้คนที่บุญเสมอเข้ามาศีลบารมีเสมอเข้ามาแสดงตัวแสดงตน หรือชัดเจน คำว่าชัดเจนในที่นี้ยังไงมันก็ได้ชัดเจน มีโอกาสคบหากันตั้งแต่สมัยเรียนสมัยทำงานจนไปถึงการมั่นหมายแต่งงาน สำเร็จสมหวัง มีโอกาสมีงาน วิวาห์งานมงคลสมรสหรืองานอะไรที่คุณจะทำแบบมินิมอลหรือยิ่งใหญ่อะไรของคุณมีโอกาสสูงนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องหันหน้าคุยกัน แล้วก็ปรับอุปนิสัยบางอย่างบ้างนะคะ ความในใจของคนคนนี้ อย่างที่บอกเลยความรักอยู่เต็มหัวใจมีแต่คุณคนเดียว จริงๆคนคนนี้น่าจะส่องดูคุณมาก่อนหน้าแล้วค่อย มาตกลง ลงเอยกับคุณในเดือนนี้หรือในเดือนถัดๆไปแต่คนคนนี้ เห็นคุณดูคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วในสื่อโซเชียล ถ้าเป็นสถาบันการศึกษาจากคนละคณะกันมาดูนะคะหรืออะไรก็ตาม นะคะหรือเป็นคนที่คนคนนี้เป็นคนใจดีเป็นคนโรแมนติกอ่อนโยนยิ้มง่ายอยู่ด้วยแล้ว friendly มีความสุขบางทีคุณก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ บางทีก็เหมือนไม่ค่อยคุยบางทีก็คุยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแต่คนคนนี้เขาจะบอกเลยว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคือ ความรักของเขาจะแสดงออกให้เห็นในการกระทำมากกว่าพูด พูดบ้างแต่ไม่เยอะนะคะทีนี้เรามาดูความน่ารักความเกื้อกูลที่มากกว่านี้นะที่เป็นเนื้อคู่กันแล้วเนี่ยอะไรที่มากกว่านี้อีก ความสัมพันธ์พัฒนาอย่างรวดเร็วเป็นคู่ร่ำรวยเป็นคู่เติมเต็มคนคนนี้อาจจะมีฐานะ การเงินที่ดี ถ้าสมมติว่าตัวเขาเองเขามองว่าเขาไม่ได้มีเยอะเขาอาจจะมีทรัพย์สมบัติที่จะได้รับจากครอบครัวในอนาคตจากคุณพ่อคุณแม่ของเขาหรือในวันหน้าเขาจะเป็น เศรษฐีคนร่ำรวยเพราะเขารู้จักที่จะเห็นคุณค่าของเงินและรู้จักที่จะหาและรู้จักที่จะใช้รู้จักที่จะเก็บนะคะ เนี่ยไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะมากเลยคนคนนี้เก็บออมเป็นแต่คนคนนี้นะคะที่ผ่านมาอาจจะผิดหวังเรื่องความรักอาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจเหมือนอย่างคุณ พอเขามาเจอคุณมาเห็นคุณเวลาทำอะไรทำจริงนะคะ จริงใจใจดีอ่อนโยนเกื้อกูลเขาก็ตกหลุมรักคนดีๆแบบคุณเพราะจิตใต้สำนึกของเขาก็โหยหาความสุขความรักที่ดีงาม มันก็เลยกลายเป็นว่าเนื้อคู่มาเจอกันนะคะเจอจากการเรียนเจอจากการทำงานเจอจากภารกิจแต่ก่อนหน้านี้อาจจะเห็นกันในสื่อโซเชียลอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนอื่นใดนะคะทีนี้อาจารย์ขอดูภาวะแวดล้อม ที่พึง รู้พึงระวังเนาะในเรื่องของตัวบุคคลหรือเหตุการณ์ว่ามีอะไรให้เราต้องดู อาจารย์มองดูว่าไอ้ภาวะแวดล้อมน่ะมันมีอยู่แค่2ประเด็น2ประเด็นหลักๆนะคะ คือเรื่องของการสื่อสารการสื่อสารต้องชัดเจน ทำความเข้าใจแล้วเคลียร์กันให้ชัดเจนแล้วในเรื่องอีกอันหนึ่งก็คือตัวเลือกอื่นๆที่เข้ามาอาจจะเข้ามาทางคุณหรืออาจจะเข้ามาทางเขาก็ได้แต่อาจารย์เห็นเป็นทางคุณซะเยอะเพราะคุณมีเสน่ห์แต่ฝั่งโน้นน่ะเขาเป็นคนที่เหมือนไม่เจ้าชู้อ่ะนึกออกไม่ใช่เหมือนไม่ใช่เหมือนไม่เจ้าชู้คือไม่เจ้าชู้แหละนะคะเขาแค่เป็นคน friendly หรือเป็นคนใจดีมีเมตตาเฉยๆนะคะพอมีคุณแล้วเขาก็ หัวใจเขาก็มีแต่คุณแต่ทีนี้คุณเนี่ย ก็ไม่ได้บอกว่าคุณเจ้าชู้แต่คุณมีเสน่ห์คุณอาจจะปวดหัวกับไอ้ความเจ้าเสน่ห์ของตัวเองก็ได้ที่เข้ามา จนคุณรู้สึกว่ากระอักกระอ่วนใจว่าแบบเฮ้ย ทำไมเข้ามาแทรกแซงมาวุ่นวายจนคุณเองอาจจะเสียอาการเพราะฉะนั้นอย่าเสียอาการนะคะ มีสติตั้งสติให้ดีคนที่อื่นๆตัวเลือกอื่นที่เข้ามาที่ไม่ใช่คุณต้องหลีกเลี่ยง แล้วคุณก็ต้องโฟกัสคนที่ใช่ของคุณแค่คนเดียวนะคะ เพราะไม่ฉะนั้นแล้วคุณจะวุ่นวือค่ะ คุณจะ อีลุงตุงนางอ่ะ แล้วคุณก็จะโฟกัสไม่ถูกคน แล้วคุณก็จะไปอารมณ์เสียกับคนที่ใช่ แล้วมันจะเป็นการทำร้ายจิตใจอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณต้อง มีจุดยืน พยายามระงับอารมณ์ถ้ารู้สึกรำคาญใจกับคนที่เข้ามาวุ่นวายมากเกินไป เพราะดูแล้ว คนที่อยากเป็นมือที่3 4 5 6 7เนี่ย มันมาทางคุณซะเยอะ อาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้ตัวมือ3 4 5 6 7ที่จะเข้ามาเนี่ย มันมาในเรื่องของการงานแล้วก็การโซเชียล อาจจะทักกลับเข้ามา โทรมาหามาติดต่อมาพูดคุย อาจจะเป็นคนเก่าๆ สมัยเรียนสมัยแฟนเก่า หรือสมัยรู้จักเก่าๆ ที่เคยปิ้งปังกัน แล้วก็กลับเข้ามาทำให้คุณปวดหัวจนเหมือนจะเป็นไข้อะค่ะ ไมเกรนขึ้นงง ปวดหัวปวดประสาท แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อย บวกกับภารกิจหน้าที่ของคุณมันก็เยอะ ถึงแม้ว่าจิตใต้สำนึกของคุณมันจะตื่นรู้อยู่ในระดับที่สูงแล้วก็ตาม แต่ด้วยความเป็นมนุษย์พอมันโดนบอมมากๆ นึกออกไหมคะ เหมือนโดนทิ้งบอมเยอะๆ คุณจะมึน คุณก็จะงง เพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งสติ อย่าโดนลมควันง่ายๆนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณเองว่า จะต้องทำอย่างไรในสิ่งที่คุณกำลังจะต้องตัดสินใจหรือได้ลองเปิดใจเนาะ บางคนบางท่านก็โสดมานานไงตั้งแต่โควิดก็อาจจะรู้สึกว่า ความรักเป็นเรื่องยุ่งยากหรือเปล่า วุ่นวายหรือเปล่า แต่ดูแล้ว <coughs> ชาวธาตุลมอ่ะ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนรักความเป็นธรรม เพราะฉะนั้นให้ความเป็นธรรมกับตัวเอง สองถ้วยเห็นไหมเนื้อคู่มาแล้ว เนี่ยมีโอกาสได้แฟนที่อายุต่างกัน <coughs> ขอโทษนะคะ ต่างกันในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเยอะ ต่างกันปีนึงอาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะคะ บุพเพสันนิวาสทำงาน นะคะ พรหมลิขิตทำงานไม่ใช่ละครค่ะ นี่คือเรื่องจริง ไม่ใช่ชื่อละครนะคะ อันนี้คือเรื่องจริง คุณจะได้ใช้ความคิดใช้การตัดสินใจนะคะ อย่าอึดอัด อย่าเครียด อย่ากังวล อย่าปิดกั้นตัวเอง เป็นคนที่คุณเคยบล็อกหรือเคยอึดอัด หรือเขาเคยบล็อกคุณมาก่อนกลับเข้ามาเนี่ย คุณจงใช้วิจารณญาณให้ดีนะคะ ว่ากลับมาทำไมเอาป่านนี้ ในวันที่คุณดีที่สุด งดงามที่สุดแล้ว มันควรจะเป็นคนที่คู่ควรที่เห็นคุณค่าคุณตั้งแต่แรกหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เนื้อคู่คุณมาแล้วนั่นหมายความว่าอยากให้คุณน่ะนะคะ มีจุดยืนของตัวเองมองให้ออก เพราะยังไงคุณก็สมหวังแน่นอน เว้นแต่ว่าตัวคุณเองไม่พร้อมจริงๆ เนื่องจากว่าต้องดูแลครอบครัวต้องเรียนหนัก กิจกรรมเยอะ หรือการทำงานก็บีบคั้นนะคะ เยอะแยะมากมาย คุณอาจจะ take time ไปก่อน แต่คุณอย่าลืมเปิดใจในความเป็นมิตรเป็นเพื่อน ในความมีไมตรีใครดีกับเรา เราก็ดีตอบ นี่คือสิ่งที่ควรทำที่สุดแล้ว แม้ว่าจะยังไม่พร้อมเปิดใจเป็นแฟนก็ตาม แต่อาจารย์ดูแล้วมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจะแมทช์กันได้ มันจะเข้ากันได้ดี เพราะมันมีความเป็นเนื้อนาบุญ มีความเป็นคู่ของกันและกัน เวลาคุยกันจะชอบอะไรที่คล้ายๆกัน แต่อาจารย์คิดว่าความอึดอัดมันน่าจะตกอยู่ที่คุณ คุณจะอึดอัดหรือสับสนในการเลือกอาจารย์ว่า มันอาจจะหลายเรื่องนิดนึง แต่ท้ายที่สุดสิ่งที่ดีที่สุดคือการที่คุณให้โอกาสตัวเองนะคะ แล้วคนที่ดีที่สุดเนี่ย ก็กำลังเข้ามาแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในสิ่งที่สรุปในความรักความสัมพันธ์ของคุณเนาะว่าเดือนนี้ ส่งท้ายปีจะเป็นยังไงบ้าง แต่ดูแล้วมันไม่ได้ยากเกินไปหรอกค่ะ พยายามอย่ามองสิ่งที่ดีงามเป็นเรื่องยุ่งยากเนาะ มองว่าเป็นโอกาส สองถ้วยอีกแล้วว่า เห็นไหมเป็นเนื้อคู่อะนะคะ กาลเวลานำพามาค่ะ ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเสียใจมันจบไปแล้ว คุณเป็นคนที่พร้อมที่แข็งแกร่งนะคะ ที่พร้อมที่จะ มีความสุข มีคู่อย่างรวดเร็วอะ ทุกอย่างมันอาจจะเร็วอะ เข้ามาหาคุณ ควีนคัพ เห็นไหม ความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่ไร้เงื่อนไข ความรักที่เอื้ออาทรต่อกัน คนคนนี้รักคุณมากจริงๆ แต่อย่ากลัวความรักนะคะ คุณอย่าเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝน พอเจอคนรักจริงกลับรู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อม ฉันเหนื่อย ฉันยุ่งยาก แต่สมัยก่อนตอนที่เจอคนที่ไม่จริงใจอ่ะ ทำไมวิ่งไล่ตามเขา ทำไมถึงเชื่อเขา นึกออกไหมคะ เราต้องพิจารณาความจริงให้ถี่ถ้วนว่าที่ผ่านมา ทำไมทีกับคนที่ไม่จริงใจกับเรา ที่คนเห็นเราเป็นทางเลือก ทำไมเรารักเขา เรายอมเขาทุกอย่าง แต่ในวันนี้พอเจอคนที่ไร้เงื่อนไขบริสุทธิ์ใจ ทำไมเรามีเงื่อนไขเยอะจังอะ ถูกไหมคะ นั่นแสดงว่า มันมีอะไรผิดปกติ ในความรักของเราหรือเปล่า ของตัวเราเองหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอย่าโต้แย้งตัวเอง อย่าคัดค้าน ถ้าจะมีคู่ก็ให้มันมีไป เหมือนน้ำค่ะ เหมือนฝนจะตก เขาจะตกก็ให้เขาตกไป ความรักกำลังจะตกมาหาคุณก็ให้เขาตกลงมานะคะ ก็รับไว้นะคะ แต่ถ้าเราไม่รับไว้ทุกอย่างก็จะผ่านไปเหมือนสายน้ำที่ไหลผ่านตัวเราไป แล้วก็ไหลลงไปสู่ที่ต่ำ ไหลไปเรื่อยๆ โอกาสหรือความใช่มันไม่ได้มีบ่อยๆ แต่อาจารย์ไม่ได้บังคับนะว่าคุณจะต้องตกลงปองชิ้นกับคนนี้ ค่อยๆดูก่อนก็ได้ เพราะบางคนบางท่านเนี่ย บางคนก็เพิ่งจะแผลสดมา ก็อาจจะยังไม่พร้อม แต่อาจารย์เชื่อว่า ในพื้นดวงในจิตวิญญาณของคุณน่ะ คุณโหยหาความรักที่ซื่อสัตย์ที่ถูกต้องที่เปิดเผยที่ชอบทำให้คุณตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คุณต้องการคนรักที่ทำให้คุณสบายใจเคียงข้างกัน ไม่ว่าจะไปทานข้าวด้วยกัน ไม่ว่าจะทำอะไรด้วยกัน คุณต้องการสิ่งเหล่านี้ หรือคุยกันแชทกัน หรือเล่าสู่กันฟัง อันนี้คือความสุขของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วคนคนนั้นกำลังปรากฏตัว นี่คือความรักที่ดีงาม ที่ดีที่สุด อาจารย์เชื่อว่าที่ผ่านมามันก็อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ แต่ท้ายที่สุดน่ะ เมื่อบุญกุศลของคุณมันถึงเวลาทุกอย่างจะดีจะถ่องแท้ เพราะว่าชาวธาตุลมหลายๆท่านก็เป็นสายมูเชื่อในเรื่องของบุญกรรม เชื่อในเรื่องของการกระทำในเรื่องของบุญ แต่ต้องเป็นสายขาวสายพุทธคุณนะคะ อย่าไปทำอะไรผิดๆในเรื่องของ เวทมนต์อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะมันจะทำให้ดวงคุณตกนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทำในสิ่งที่ดีงามนะคะในเรื่องบุญกุศลหรือความเชื่อใดๆก็ตาม เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กัน นะคะ priority เห็นไหม คุณกำลังเป็นคนสำคัญอันดับต้นๆบนๆอันดับหนึ่งก็ได้ของคนคนนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็ต้องจัดลำดับชีวิตหัวใจ ความเป็นไปของตัวเองให้ถูก เห็นไหมคะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เอาตัวเองออกมาจากโลกอันวุ่นวาย จากความเครียดความอึดอัด ถ้าที่ผ่านมาคุณเป็นลูกกตัญญู คุณทำดีแล้ว คุณเป็นน้องที่กตัญญู คุณทำดีแล้ว คุณเป็นพี่สาวที่ดีงามของน้องๆทุกคน คุณทำดีแล้ว คุณเป็นลูกน้องเป็นเจ้านายที่ดี คุณทำดีแล้ว ถึงเวลาที่คุณต้องมีความสุข มีคู่ของคุณ เพราะทุกคนเขาก็มีคู่ของเขา คุณนึกออกไหมรอบตัวของคุณอาจจะ คนนั้นก็มีคู่มีครอบครัว ทีเนี้ยคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่ถึงเวลาแล้วที่เบื้องบนนะคะ จะส่งคนที่ดีที่สุดมาให้กับคุณ Big Happy Chance เห็นไหมคะ โอกาสความสุขความสมหวังอันดีงามอะที่กำลังจะตอบแทนคุณที่เป็นข่าวดีที่สุด สิ่งใดก็ตามนะคะ ไม่ว่าเราจะได้คู่ดี ไม่ว่าเราจะมีโอกาสดีอะไร ก็ไม่เท่ากับตัวเราเป็นคนที่ดีตั้งแต่ตัวเรา นึกออกไหมคะ เป็นคนที่ดีงามตั้งแต่ตัวเราและสิ่งดีๆอื่นๆ มันจะดึงดูดเข้ามานะคะ เนี่ยค่ะ transformation เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิต มันอาจจะเป็นไปได้ว่าในท้ายที่สุดความรักครั้งนี้ จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาลหรือการตัดสินใจการเลือกนะคะ จริงๆการเลือกผิดมันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ เลือกผิดก็เลือกใหม่ แต่อย่าลืมนะว่า ในทุกๆครั้งของการตัดสินใจ การเลือก การลงมือทำ ด้วยเหตุผลประการใดก็ตาม ทุกอย่างมีผลลัพธ์ตามมาเสมอ อย่าละเลยในเรื่องของผลลัพธ์ จงมองไปที่ผลลัพธ์ด้วยว่าเราเลือกสิ่งใด เราได้สิ่งนั้น เลือกถูก เลือกดี เลือกใช่ ความสุขใจก็บังเกิด แต่ถ้าเราเลือกนะคะ ในสิ่งที่มันคลาดเคลื่อนไปจากความถูกต้องดีงามชอบธรรม ความทุกข์มหันต์มันก็จะตามมา ดังนั้นแล้วนะคะ มันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะมีความสุข จงเลือกให้ตัวเองมีความสุข เลือกคนที่เขาเลือกคุณ คุณมองไปแบบไม่ต้องซีเรียสมาก มองดูเลยว่าใครที่ให้ความสำคัญกับคุณ และให้ความชอบธรรมกับคุณ ทั้งความชัดเจน ความจริงใจ ทั้งการแสดงออกในทุกรูปแบบ มีแน่นอนค่ะ ยังไงคุณก็ต้องมีแฟนอยู่แล้ว แต่ถ้าจะไม่มีก็ไม่เป็นไร คุณจะอยู่กับครอบครัวเพื่อนพี่น้องเพื่อนฝูง ก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริงในแบบที่คุณต้องการ เพราะอย่างที่บอกเลือกสิ่งใดผลลัพธ์ก็ตามมาเป็นสิ่งนั้นนะคะ อาจารย์จะช่วยชาวธาตุลมละกันนะคะ หากฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขอบคุณมากๆทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลายๆท่านที่เอ็นดูอาจารย์เนาะบริจาคปุ่ม Super Thanks เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าเท่าไหร่ก็ตามมีคุณค่าต่อใจอาจารย์มากๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปนะคะ ดีๆ ต่อๆไปให้กับทุกท่าน ในท้ายที่สุดอยากจะฝากไว้นิดนึงชาวธาตุลมนะคะ คุณเป็นชาวธาตุลมเนาะคุณเป็นคนที่รักในความถูกต้องความชอบธรรม หรือบางทีคุณก็ไหวเอนเหมือนลมดังนั้นแล้วไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม เมื่อเราโตขึ้นทุกๆวันค่ะสิ่งที่มนุษย์เราที่เป็นผู้ใหญ่ต้องการคือความสุขที่แท้จริง คือคนที่เข้าใจเราแล้วเคียงข้างเรา เพราะฉะนั้นแล้วมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เลือก ได้ตัดสินใจ ให้คนที่รักคุณอย่างแท้จริงมาเคียงข้างคุณมาดูแลคุณ หรือเรามาดูแลกันและกันนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ